เราดูเรื่องของการลดดอกเบี้ยของกนง.กันบ้างนะคะเมื่อวานนี้มีคนไปสัมภาษณ์คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะท่านก็ขอบคุณนะคะทางกนง.นะก็ถือว่าเป็นไปตามที่รัฐบาลคาดหวังนะคะเป็นการช่วยประชาชนโดยเฉพาะคนตัวเล็กอย่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะแต่ก็หวังนะบอกประชุมรอบหน้าเดือนธันวาคมอ่ะขออีกได้ไหมสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณพิชัยก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าไอ้เรื่องของการที่กนง.ลดดอกเบี้ยเนี่ยลงสู่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นไปตามอย่างที่รัฐคาดหวังและแน่นอนว่าคนที่จะไปกู้เงินล็อตใหม่เนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ที่มันสำคัญไปกว่านั้นคือคนเป็นหนี้เขาก็จะได้ลดอัตราดอกเบี้ยและมีผลต่อความเชื่อมั่นเงินกู้ในตลาดบอนด์เยลนะคะหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก็จะมีผลดีกับนักลงทุนรุ่นเก่าๆแต่ก็ยังกังวลนะหนี้ส่วนบุคคลหนี้ เอส เอ็ม อี นะคือลดดอกเบี้ยแล้วก็จริงแต่มันต้องมีสภาพคล่องด้วยไงดังนั้นจะหาทางพูดคุยกับธนาคารพาณิชย์ในเรื่องนี้เพราะว่าแบงก์รัฐได้ทำเต็มที่ในทุกมิติแล้วท่านรัฐมนตรีก็หวังนะคะว่าในการประชุมของกนง.ครั้งต่อไปเนี่ยจะลดดอกเบี้ยลงอีกสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์โลกด้วยเพราะเศรษฐกิจไทยเราผูกกับเศรษฐกิจโลกอย่างมากส่วนกรอบเงินเฟ้ออยากให้ปรับมาอยู่ที่
ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจโตดีขึ้นแต่จะปรับปีนี้หรือปีไหนขอคุยกันก่อน
อืม อืม
เราคงต้องดูนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยผูกกับเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากนะครับตัวเรื่องของตัวเราเนี่ยต้องปรับปรุงอยู่แล้วละภายในนะครับเรื่องจะต้องทำอะไรก็ผูกพันกับต่างประเทศเพราะนั้นการเราคงต้องติดตามต่อเนื่องว่าสถานการณ์ต่างประเทศเนี่ยวิธีคิดเขาเขายังไปในแนวโน้มใดนะครับถ้าเป็นนะครับก็ก็คณะกรรมการคงต้องต้องคิดให้หนักนะครับว่าจะเป็นอะไรครับ
กรอบเงินเฟ้อควรจะปรับมาอยู่ที่สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ก็ก็เราก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะช่วยให้เศรษฐกิจมันนั่นเราก็ต้องคงต้องตั้งให้มันสูงมากกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยครับต่ำกว่าหนึ่งนี่ผมคิดว่ามันมันคงไม่ได้นะครับ
ต้องปรับในปีนี้เลยใช่ไหมคะท่าน
ก็ปกติเราก็มีการตกลงกันเป็นปีๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ก็นี่ใกล้ๆจะสิ้นปีแล้วก็คงต้องมีการนั่งคุยตกลงอย่างที่ว่าคงจะเห็นนะทางภาครัฐก็ทางประเทศก็ได้บอกแล้วว่าเนี่ยได้เวลาแล้วเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยจะนั่งคุยกันทุกคนก็เตรียมข้อมูลนะนั่งคุยกันนะครับเพื่อจะถกเรื่องนี้ต่อไป